สวัสดีค่ะ เชื่อไหมคะว่าในครัวของเราเนี่ยที่เราใช้ทำอาหารกันทุกวันอาจจะมีภัยเงียบซ่อนอยู่แบบที่เราคาดไม่ถึงเลยนะคะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันค่ะ จากข้อมูลหลาย ๆ แหล่งเลยที่พูดถึงสารอันตรายที่อาจจะมาจากอุปกรณ์ในครัวใกล้ๆตัวเราเนี่ยแหละค่ะ
ใช่เลยครับผม
เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะมาชี้จุดเสี่ยงที่เราอาจจะมองข้ามไปนะคะ แล้วก็มีวิธีป้องกันง่าย ๆ มาแนะนำกันด้วย เพื่อให้เราดูแลสุขภาพได้ดีขึ้นค่ะ
ครับผม
มาเริ่มกันเลยนะคะ
ครับ ที่น่าสนใจมาก ๆ คือสารพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่มาจากของใช้ธรรมดาธรรมดาในครัวเราเนี่ยแหละครับ แต่กลายเป็นอันตรายเพราะเราอาจจะใช้นานหรือว่าดูแลรักษาไม่ถูกวิธี ไม่ใช่ว่าตัวของมันเองอันตรายตั้งแต่แรกเสมอไปนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ งั้นเริ่มจุดแรกกันเลยที่อาจจะคาดไม่ถึงจริง ๆ ค่ะ คือตะแกรงกรองไขมันในเครื่องดูดควันนะคะ หลายคนอาจจะแค่เช็ดเช็ดข้างนอก
ใช่ครับ
แต่ถ้าเราไม่ถอดล้างเลย เกินสัก 3 เดือนนี่คราบไขมันที่มันสะสม พอมันโดนความร้อนซ้ำๆเข้าไปอีก มันจะเกิดอะไรขึ้นคะ
อื้อหือ ตรงนี้แหละครับ มันจะปล่อยสารตัวหนึ่งออกมาชื่อเบนโซเอไพรีนครับผม
เบนโซเอไพริน
ครับ ซึ่งเป็นสารพิษแบบเดียวกับที่เจอในควันบุหรี่ หรือท่อไอเสียรถยนต์เลยนะ มีงานวิจัยบางชิ้นชี้ว่า ถ้าคราบไขมันมันไหม้ซ้ำๆเนี่ย ความเข้มข้นของสารนี้อาจจะรุนแรงกว่าควันจากท่อไอเสียรถยนต์ซะอีกครับ
โห แรงขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับผม แต่การป้องกันก็ไม่ซับซ้อนนะ แค่ถอดล้างทุกเดือนก็ดีครับ ใช้น้ำร้อนผสมน้ำยาขจัดคราบไขมันช่วยได้เยอะ แล้วก็อีกอย่างหลังทำอาหารเสร็จปิดเตาแล้วใช่ไหมครับ เปิดเครื่องดูดควันทิ้งไว้ต่ออีกสัก 3-5 นาที
อ๋อ ค่ะ
ครับ มันจะช่วยระบายอากาศระบายสารตกค้างให้หมดจดขึ้นครับผม
ดีเลยค่ะ เป็นทริคง่าย ๆ ที่ทำได้เลยนะคะ การสะสมแบบนี้ก็น่าจะคล้ายๆ กับจุดต่อไปที่เราจะคุยกัน คือเขียงไม้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับเขียงไม้
ยิ่งถ้ามีรอยมีดเยอะๆร่องเล็กๆ นั่นแหละค่ะ กลายเป็นแหล่งสะสมเศษอาหาร ความชื้น
ชั้นดีเลยครับ พอชื้นมากๆเขาก็เกิดเชื้อราได้ง่าย ทีนี้เชื้อราบางชนิดเนี่ยมันสร้างสารพิษที่ชื่ออะฟลาท็อกซินขึ้นมาได้
อะฟลาท็อกซิน
ครับ ซึ่งถ้าได้รับในปริมาณสูงๆหรือสะสมนานๆเนี่ยถือว่าร้ายแรงมากนะครับ มีการเปรียบเทียบกันว่าพิษของมันอาจจะสูงกว่าสารหนูหลายเท่าเลยทีเดียว
น่ากลัวจังค่ะ แล้วเราจะป้องกันยังไงดีคะ
ก็จริงๆ คนเปลี่ยนเขียงไม้ทุกๆ 6 เดือนนะครับ หรือถ้าเห็นว่ามีรอยขีดข่วนลึกๆ เยอะๆ แล้วก็เปลี่ยนเลยดีกว่า หรือจะลองหาวัสดุอื่นที่ทนเชื้อราได้ดีกว่า อย่างเช่น พวกเขียงที่ทำจากเปลือกข้าวก็มีนะครับ
อ๋อ มีแบบนั้นด้วย
ครับผม แล้วก็เรื่องทำความสะอาดอันนี้สำคัญมาก ใช้เกลือกับมะนาวขัดๆถูๆ
ค่ะ
ล้างน้ำสะอาด แล้วก็เวลาผึ่งเนี่ยให้ผึ่งในแนวตั้งนะครับ ให้อากาศถ่ายเทแล้วก็แห้งสนิทจริง ๆ
โอเคค่ะ ผึ่งแนวตั้งแห้งสนิทนะคะ จากของแข็งมาที่ของเหลวกันบ้างค่ะ เรื่องน้ำมันทอดอาหารนี่ การใช้ซ้ำๆหรือทอดจนควันขโมงเลย อันนี้อันตรายยังไงคะ
ครับ เรื่องน้ำมันทอดซ้ำเนี่ยจริง ๆ ไม่ควรเกิน 2-3 ครั้งนะครับ หรือถ้าสังเกตว่าน้ำมันมันเริ่มมีสีเข้มขึ้น มีฟองเยอะผิดปกติ หรือมีกลิ่นไหม้ คือมันร้อนเกินจุดเกิดควันไปแล้ว การทำแบบนั้นบ่อยๆ จะทำให้เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันแล้วก็การสลายตัวของน้ำมัน เกิดเป็นสารตัวใหม่ขึ้นมาชื่ออะคริลาไมด์ครับ
อะคริลาไมด์
ครับ ซึ่งจัดเป็นสารที่อาจก่อมะเร็งได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยการเก็บน้ำมันที่ใช้แล้วหรือน้ำมันใหม่ก็สำคัญ ควรเก็บในขวดแก้วสีเข้มๆหน่อย ปิดฝาให้สนิท วางในที่เย็นๆ แล้วก็เลี่ยงแสงแดดครับ จะช่วยชะลอการเสื่อมคุณภาพ หรือการเกิดออกซิเดชันได้
อืม ต้องใส่ใจทั้งตอนใช้และตอนเก็บเลยนะคะ ทีนี้มาเรื่องวัสดุภาชนะกันบ้างค่ะ โดยเฉพาะพวกพลาสติก หรือเมลามีนที่ราคาถูกๆหน่อย ลายสวยๆ เหมือนเซรามิกเลย พวกนี้มีอะไรต้องระวังเป็นพิเศษไหมคะ
มีครับผม พวกชามลายสวยๆ แต่ราคาถูกมากๆ เนี่ย บางทีอาจจะทำจากพลาสติกประเภทยูเรียฟอร์มาลดีไฮด์
ยูเรียฟอร์มาลดีไฮด์
ครับ ซึ่งถ้าเราเอาไปใส่อาหารที่ร้อนจัดๆ เลยนะ แบบว่าเกิน 60-70 องศาเซลเซียสขึ้นไปเนี่ย มันอาจจะปล่อยสารฟอร์มาลดีไฮด์ออกมาปนเปื้อนในอาหารได้ครับ
อ้าวแล้วจะเลือกยังไงดีคะ
ควรเลือกใช้ภาชนะที่เป็นเมลามีนแท้ไปเลยครับ สังเกตไม่ง่ายคือจะมีเครื่องหมายมอกรับรองอยู่
อ๋อ มกค่ะ
ครับ แล้วก็ไม่ควรนำภาชนะเมลามีนไปใช้กับเตาไมโครเวฟนะครับ หรือใส่อาหารที่มีฤทธิ์เป็นกรดจัดๆ นาน
ค่ะ แล้วพวกกล่องพลาสติกทั่วไปล่ะคะ ที่เราใช้เก็บอาหารกัน
ๆอ๋อกล่องพลาสติกให้ลองพลิกดูใต้กล่องครับ จะมีสัญลักษณ์รีไซเคิลที่เป็นรูปลูกศรสามเหลี่ยม แล้วก็มีตัวเลขอยู่ข้างใน
ค่ะค่ะ เคยเห็นอยู่ค่ะ
ครับ ถ้าเป็นหมายเลข 5 หรือมีตัวอักษร PP PP กำกับ อันนี้คือโพลีโพรพิลีน ถือว่าปลอดภัยสุดสำหรับใส่อาหารร้อนหรืออาหารมันๆครับ
เลข 5 นะคะ
ครับผม ควรเลี่ยงหมายเลข 3 คือ PVC แล้วก็หมายเลข 6 คือ PS หรือสไตรีนนะครับ เพราะพวกนี้อาจจะปล่อยสารเคมีออกมาได้ง่ายกว่าเมื่อเจอความร้อนหรือไขมันนานๆครับผม
จดไว้เลยค่ะเลข 5 PP ปลอดภัยสุดนะคะ มาถึงอย่างสุดท้ายค่ะ กระทะเคลือบกัน ที่ฮิตๆกันอย่างเทฟลอนเนี่ย พอใช้ไปนานๆ เริ่มมีรอยขีดข่วนหรือก้นกระทะไหม้ดำ มันอันตรายไหมคะ
ถ้าผิวเคลือบมันเริ่มหลุดลอกหรือเสียหายเป็นรอยลึกๆเนี่ยครับ ก็มีความเสี่ยงที่สาร PFOA ซึ่งเคยใช้ในกระบวนการผลิตสารเคลือบในอดีต อาจจะปนเปื้อนออกมาสู่อาหารได้ครับ
PFOA
ครับ ถึงแม้ปัจจุบันเนี้ยผู้ผลิตส่วนใหญ่จะลดการใช้สารนี้ไปมากแล้ว หรือเปลี่ยนไปใช้สารตัวอื่นแทนแล้วก็ตาม แต่เพื่อความปลอดภัยนะครับ สารตัวนี้มันก็มีข้อกังวลเรื่องผลกระทบต่อสุขภาพในระยะยาวอยู่
อืม งั้นถ้าเห็นรอยชัดๆ หรือผิวเคลือบพองๆ ลอกๆ ก็
เปลี่ยนใหม่เลยครับ ปลอดภัยที่สุด การดูแลก็สำคัญนะครับ เลี่ยงการใช้ตะหลิวที่เป็นโลหะคมๆ หรือพวกใยขัดโลหะ ฝอยขัดหม้อแข็งๆ
ค่ะ
หลังล้างเสร็จเช็ดแห้งสนิท แล้วก็อาจจะทาน้ำมันพืชบางๆ เคลือบผิวไว้ ก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานได้ครับ
ฟังดูแล้วแต่ละจุดนี่เป็นของที่เราใช้กันในครัวใกล้ตัวมากๆเลยนะคะเนี่ย
ใช่เลยครับ แล้วข้อสังเกตสำคัญคือ ภัยเหล่านี้ส่วนใหญ่มันไม่ได้ส่งผลกระทบให้เห็นทันทีทันใดนะครับ แต่มันจะค่อยๆ สะสมในร่างกายเราไปทีละเล็กทีละน้อย แบบเงียบ
อืม ใช่ค่ะ
ๆ เพราะฉะนั้นการที่เราหันมาใส่ใจ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ ในวันนี้เนี่ยก็เหมือนเป็นการลงทุนเพื่อสุขภาพที่ดีของเราในระยะยาวนะครับสำคัญมากๆ
สรุปง่ายๆ สั้นๆ เลยก็คือ เราต้องหมั่นตรวจสอบอุปกรณ์เครื่องครัวของเราอยู่เสมอ ทำความสะอาดให้ถูกวิธี แล้วก็ถ้าอันไหนมันชำรุดเสื่อมสภาพแล้ว ก็ควรจะทิ้งไปนะคะ แล้วก็ใส่ใจเลือกใช้วัสดุที่ปลอดภัย นี่คือหัวใจสำคัญเลยค่ะ
ครับผม ก่อนจะจบกันไป ผมอยากชวนให้ลองคิดต่อกันสักนิดนะครับว่า นอกจากในครัวแล้วเนี่ย ในบ้านของเรา หรือในชีวิตประจำวันทั่ว ๆ ไป มันมีจุดไหนอีกบ้าง ที่เราอาจจะมองข้ามความเสี่ยง เล็กๆ น้อยๆ แบบนี้ไป ที่มันค่อยๆ สะสมโดยที่เราไม่รู้ตัว
เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยค่ะ ก็หวังว่าข้อมูลที่เราคุยกันในวันนี้จะเป็นประโยชน์นะคะทำให้การเข้าครัวครั้งต่อไปของเราปลอดภัยแล้วก็สบายใจมากขึ้นนะคะ การใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนี่แหละค่ะ คือกุญแจสำคัญสู่สุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนค่ะ